สวัสดีเพื่อนๆชาว MZ Crazy Car ทุกคนนะครับ การจับมือร่วมพัฒนารถยนต์ระหว่างค่ายนั้น ถือเป็นเรื่องปกติที่เราเห็นได้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เช่นเดียวกับรถปิกอัพในเจเนอเรชันถัดไป ที่จะมีการจับมือร่วมพัฒนากันเกือบทุกค่าย คู่แรกเรามาดูกันที่ Isuzu และ Mazda เป็นที่ทราบกันดีว่า Isuzu นั้นเป็นพันธมิตรกับ จี เอ็ม มานานนะครับ และ Mazda ก็เป็นพันธมิตรกับ Ford มานานเช่นกัน ถึงจุดจุดหนึ่งทั้งหมดได้มีการปล่อยมือและแยกทางกันไป และเมื่อปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมา ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการระหว่าง Mazda และ Isuzu ถึงการร่วมพัฒนารถปิกอัพในโฉมถัดไปด้วยกัน โดยงานนี้ทาง Isuzu จะเป็นผู้พัฒนารถเองนะครับ แต่ Mazda จะนำมาดีไซน์ตามแบบฉบับของตัวเอง รวมถึงการปรับเซตช่วงล่างใหม่ให้มีความแตกต่างกัน ส่วนอื่นไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์และระบบเกียร์จะใช้ของ Isuzu ทั้งหมด ดังนั้นรอชม บี ที ห้าสิบ หนึ่งจุดเก้า ลิตรได้เลยครับ คู่ต่อมาจะเป็นทางด้าน Ford และ Volkswagen ที่เริ่มจะมีความชัดเจนเมื่อกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมา Ford ขึ้นสถานะโสดหลังจากเลิกรากับ Mazda ไปแล้วนั้น ก็ได้ร่วมข้อตกลงกับ Volkswagen ในการพัฒนารถปิกอัพใหม่ด้วยกัน เพื่อเป็นการลดต้นทุนในการผลิต และเสริมความแข็งแกร่งทางด้านการตลาดแต่ละภูมิภาค แม้ว่ายังไม่มีรายละเอียดของกระบะโฉมใหม่ในตอนนี้ แต่เราจะได้เห็น All New Ford Ranger และ All New Volkswagen Amarok เตรียมเผยโฉมในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ คู่สุดท้ายก็คือ Mitsubishi และ Nissan เป็นคู่ที่เคยแยกทางกันไปแต่สุดท้ายก็กลับมาคบกันเช่นเดิม ด้วยปัญหาต่างๆของ Mitsubishi ทำให้ Nissan ตัดสินใจเข้าซื้อหุ้นในสัดส่วน สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มูลค่า สองร้อยสามสิบเจ็ดพัน ล้านเยน ดังนั้นรถยนต์ของทั้งสองจะมีการแชร์แพลตฟอร์มกันมากขึ้น หนึ่งในนั้นก็คือรถปิกอัพไทรทันและนาวาร่าโฉมใหม่ ที่จะเป็นฝาแฝดกันในเจนถัดไป และมีแนวโน้มว่าอาจให้ Mitsubishi เป็นแม่งานในการออกแบบพัฒนา เนื่องจากมีบทบาทในการทำตลาดมากกว่า โดยโฉมใหม่ของทั้งสองจะใช้เครื่องยนต์ขนาดเล็กแต่มีกำลังมากขึ้นตามยุคสมัย ส่วน Chevy Colorado และ Toyota Hilux ณ ตอนนี้ยังไม่มีข่าวการร่วมมือกับค่ายใด แต่ก็อาจจะเป็นเดี่ยวสร้างและพัฒนารถด้วยตัวเอง ดังนั้นสามารถยืนยันว่ายุคถัดไปของรถปิกอัพจะมีฝาแฝดทั้งหมด สาม คู่ หก ยี่ห้อ สิ่งที่น่าสนใจคือจะทำอย่างไรให้รถตัวเองมีจุดขาย และสร้างความแตกต่างรวมถึงทิศทางของตัวเองให้มากที่สุด เชื่อว่าในปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นไป ตลาดรถปิกอัพจะดูเดือดอีกครั้งอย่างแน่นอนครับ